พี่ครับซื้อนักเตะยังไงครับ พี่ครับขายนักเตะยังไงครับ พี่ครับขายนักเตะไม่ได้ครับ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาให้ทุกคนเองนะครับ พบกับช่องทวีวุฒิ Channel กันอีกแล้วนะครับผมกับเกม FIFA Mobile แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Market กันเลยนะครับ โอเคครับ และช่องแรกนะครับ Recommended นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือการแนะนำนักเตะนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือ My Player นะครับ อันนี้จะเป็นนักเตะที่เรามีอยู่นะครับ อ้าวเฮ้ย เบนเทนคูราคาตก โอ้โห ตกลงมาเยอะเลยด้วย ต่อมานะครับก็คือ My Watch List นั่นเองนะครับผมก็คือนักเตะที่เราได้ติดดาวเอาไว้นั่นเองนะครับ และวิธีการติดดาวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ สมมติว่าผมสนใจนักเตะตัวนี้นะครับผมให้ผมกดไว้ตรงนี้นะครับ Watch Play นะครับผมอ่าวิธีการกดก็คือแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปอยู่หน้าที่ My Watch List ของเรานั่นเองนะครับผมอ่าเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะเอาไว้เพื่อติดตามนักเตะตัวที่เราอยากได้นะครับ ว่าราคาขึ้นราคาลงยังไงนะครับ และถ้าหากเราไม่ต้องการที่จะติดตามแล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่เดิมเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหายไปเองนะครับ และช่องต่อมานะครับก็คือ My Order หากเราขายนักเตะก็จะมาอยู่ในช่องนี้นะครับ หากเราซื้อนักเตะนะครับ มันก็จะมาอยู่ในช่องนี้นะครับผมและการซื้อขายนักเตะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมว่าทำยังไง และตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการ search นะครับ เช่นนะครับ search ชื่อนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ ผมจะหาซอนนะครับผมผมก็พิมพ์ว่าซอนไปเลยอ่านี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีบุคคลที่จะมีชื่อเกี่ยวกับซอนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมอาจจะมีชื่อแฝงอ่าเป็นแฮนเดอร์สันแฮนเดอร์สันแฮนเดอร์สันอะไรนี่นะครับซอนฮึงมินอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะขึ้นมาหมดเลยนี่ครับแล้วต่อไปนะครับผมก็จะเป็นช่องที่เกี่ยวกับ overall เราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมว่าเราต้องการนักเตะ overall ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับและเรานะครับก็ยังสามารถลงรายละเอียดเช่นทีมนะครับหรือว่าลีกที่นักเตะคนนั้นๆอยู่ที่เราต้องการที่จะหานะครับผมอ่ะอย่างเช่นนะครับผมก็หาในพรีเมียร์ลีกนะครับทีมเป็นทีมอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับตำแหน่งของนักเตะนะครับผมเดี๋ยวผมลองใส่ไปให้หมดเลยนะครับผมโอเคครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นการ์ดนะครับการ์ดที่เราต้องการเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอ่ะเป็นการ์ดม่วงนะครับผมการ์ดแดงการ์ด gold นะครับผมการ์ด silver อ่ะทุกการ์ดเลย โอเคครับแล้วมันก็จะขึ้นมาตามนั้นเลยนะครับผมต่อมานะครับผมก็คือปีของนักเตะนะครับปีที่เราต้องการที่จะหานักเตะในปีนั้นๆนะครับผมอ่ะ โอเคครับและต่อมานะครับผมก็จะเป็นการซื้อขายนักเตะกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเลยนะครับว่าเวลาเราซื้อขายนักเตะต้องทำยังไงนะครับก่อนอื่นเราต้องเข้ามาที่ My Player นะครับนักเตะที่อยู่ในทีมของเราและให้เราทำการเลือกนักเตะที่เราต้องการที่จะขายได้เลยนะครับอันนี้ในกรณีที่นักเตะขายได้ก่อนนะครับซึ่งผมจะเลือกลองขายเป็นตัวนี้ก่อนเลยนะครับอ่าโอเคครับถ้าแบบนี้นะครับก็คือ นักเตะไม่มีการตั้งขายนะครับผมสามารถเลือกได้นะครับว่าผมจะขายราคาต่ำหรือราคาสูงได้เลยมีครับแล้วเราก็ทำการเลือกเลยครับอ่าโอเคครับเมื่อเราได้ราคาที่เราต้องการแล้วนะครับให้เรากด sell ไปเลยนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับให้เรานะครับผมกด confirm ไปเลยแล้วนักเตะที่เราได้ตั้งขายไปนะครับก็จะไปอยู่ที่นี่เลยนะครับผม My Order นั่นเองนะครับไม่ว่าเราจะซื้อหรือจะขายนะครับผมนักเตะก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ My Order โอเคครับเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นการซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อให้ดูว่าซื้อยังไงนะครับผมเมื่อเราเจอนักเตะที่เราต้องการที่จะซื้อแล้วนะครับให้เรากดตรงนี้เลยนะครับผมปุ่มสีเขียวๆตรงนี้เลยอ่าโอเคครับและนี่นะครับผมอ่าถ้าเป็นนี้นะครับผมก็คือมีนักเตะตั้งขายอยู่นะครับมีทั้งราคาต่ำและราคาสูงและให้เราเลือกซื้อไปเลยนะครับก็กดตรงที่ปุ่มสีเขียวหรือเลือกตรงที่ราคาก่อนนะครับแต่อันนี้ผมจะยังไม่ซื้อนะครับผมแต่ผมจะลองไปซื้อนักเตะราคาถูกก่อนนะครับเพราะว่าเงินในเกมค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะครับตอนนี้อ่าโอเคครับผมก็เลือกนักเตะที่ผมต้องการที่จะซื้อให้เพื่อนๆดูได้แล้วนะครับผมอ่ะอย่างเช่นนะครับตัวหนังสือสีฟ้านะครับนั่นก็คือนักเตะที่มีวางขายอยู่ณตอนนี้นะครับผมส่วนตัวหนังสือสีแดง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับผมนั่นก็คือมีคนนะครับตั้งรับนักเตะคนนี้เอาไว้ในราคาต่ำสุดอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูก่อนเลยนะครับโอเคครับแล้วเราก็กด confirm ไปเลยแล้วเดี๋ยวนักเตะมันก็จะมาอยู่ในช่องนี้นะครับผม My Order นั่นเองแล้วเราก็จะทำการเคลมนักเตะนะครับนักเตะก็จะเข้ามาอยู่ในทีมของเราแล้วนะแบบนี้ครับอ่ะเนี่ยนะครับชากิลก้านะครับผมก็จะมีสองตัวแล้วนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการมาดูว่านักเตะทำไมถึงขายไม่ได้นะครับและใครนะครับที่ประสบปัญหาที่นักเตะขายไม่ได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปสังเกตตรงนี้กันด้วยนี่นะครับนักเตะที่ขึ้นรูปเสื้อข้างๆการนักเตะแบบนี้นะครับผมก็จะไม่มีปุ่ม sell ขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าจะไม่มีปุ่ม sell สีฟ้าขึ้นนะครับถ้าอย่างตัวธรรมดาแบบนี้นะครับผมไม่ได้ล็อกไว้นะครับผมก็จะสามารถขายได้นะครับมีตัว sell สีฟ้าขึ้นโอเคครับแล้ววิธีการเอาออกทำยังไงครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ให้เรานะครับกลับมาที่ทีมของเราก่อนนะครับผมและให้เราไปดูนะครับว่านักเตะคนนี้อยู่ที่ไหนอ่าโอเคครับเขามาเป็นกองหลังอยู่ในช่องที่สามของอีเวนต์ทีมของผมนะครับผมก็จะทำการนะครับเปลี่ยนเขาออกนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเขาออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เขาไม่ได้อยู่ในทีมนะครับหากถ้าเขาอยู่ในทีมเขาก็จะไม่สามารถขายได้นั่นเองโอเคครับแล้วเราก็อย่าลืมนะครับเช็คว่าเขาได้เป็นตัวสำรองอีกไหมอ่าโอเคครับไม่มีแล้วนะครับตอนนี้เขาโล่งเขาไม่มีอะไรแล้วนะครับคือเขาไม่ได้ติดเป็นตัวจริงและไม่ได้ติดเป็นตัวสำรองอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปขายเขาดูนะครับว่าจะขายได้ไหมแล้วเรานะครับก็กลับมาที่ My Player อีกเหมือนเดิมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าเขาหายหรือยังอ่าเนี่ยครับผมเสื้อหายไปแล้วนะครับผมก็อ่ะปุ่มสีฟ้าก็ขึ้นแล้วนะครับผมเราก็จะสามารถขายเขาได้แล้วนะครับตัวนี้มีคนขายเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราจะไม่ขายก็ได้นะครับผมเพราะว่า stat แบบนี้นะครับสามารถเอาไปเป็นอะไรอัปเกรดนักเตะตัวอื่นได้นะครับผมและถ้าใครอยากดูคลิปอัปเกรดนักเตะนะครับผมก็ขอให้กดไลค์คลิปนี้นะครับถึงยี่สิบไลค์นะครับผมแล้วผมก็จะมาอัปเกรดนักเตะให้ดูนะครับและคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับอ่าแล้วก็เกือบลืมนะครับและปุ่มนี้นะครับก็อย่าไปหากดกันนะครับผม